ตามความคืบหน้าเหตุระทึกที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อพบว่ามีการปะทะกันระหว่างกองกำลังประชาธิปไตยซีเรียกับกลุ่ม IS ซึ่งข้อมูลล่าสุดก็พบนะครับว่ามีนักรบจากกลุ่ม IS เสียชีวิตมากกว่า 20 คนครับ กองกำลังประชาธิปไตยซีเรียก็นำโดยชาวเคิร์กนะครับปะทะกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามหรือว่า IS ที่เรือนจำอัลซินาเพื่อขับไล่นักรบ IS บุกโจมตีเรือนจำเพื่อช่วยนักโทษแหกคุกโดยสหรัฐและชาติพันธมิตรก็สนับสนุนการโจมตี IS ทางอากาศซึ่งวิดีโอที่มีการโพสต์ลงสื่อสังคมออนไลน์เราก็จะเห็นนะครับว่ามีศพผู้เสียชีวิตหลายรายบนทางเดินในระหว่างที่กองกำลังประชาธิปไตยซีเรียปะทะกับนักรบ IS ด้าน IS ก็มีการระบุผ่านเทเลแกรมนะครับว่านักรบ IS ได้โจมตีเรือนจำหลายแห่งทางตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรียซึ่งก็โจมตีมาตั้งแต่คืนวันพฤหัสที่ผ่านมาจนเกิดการปะทะกับฝ่ายตรงข้ามในหลายพื้นที่ ส่วนมาสลูมอับดีผู้บัญชาการกองกำลังประชาธิปไตยซีเรียก็โพสต์ข้อความลงทวิตเตอร์นะครับว่าพื้นที่รอบเรือนจำนั้นได้ถูกล้อมเอาไว้หมดแล้วและนักรบซีเรียก็ถูกจับไปแล้วหลายคนนะครับ ที่กรุงวอชิงตันกระทรวงกลาโหมของสหรัฐก็ยืนยันว่ากองกำลังพันธมิตรนำโดยสหรัฐได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเพื่อสนับสนุนภารกิจของกองกำลังประชาธิปไตยซีเรียในการจัดการการแหกคุกขณะที่แหล่งข่าวทางทหารของชาวเคิร์กก็บอกนะครับว่าพวกเขาเนี่ยสังหารนักรบ IS เสียชีวิตไปแล้วมากกว่า 20 คนครับรวมไปถึงนักรบต่างชาติในระหว่างการปะทะกันหลังจากที่ IS ก็พยายามที่จะปล่อยนักโทษจากเรือนจำในฮากาซา ด้านพยานหรือว่าประชาชนเนี่ยก็บอกนะครับว่ามีพลเรือนเสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่า 5 คนจากการปะทะกันของสองฝ่ายและสมาชิกกองกำลังประชาธิปไตยซีเรียกับพันธมิตรก็เสียชีวิตไป 7 คนนะครับทางนี้ IS ก็บุกโจมตีเรือนจำดังกล่าวเนื่องมาจากว่ากองกำลังประชาธิปไตยซีเรียได้มีการกักขังนักโทษที่เป็นสมุนของบรรดาเหล่า IS อีกเนี่ยเกือบ 90 คนเลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN News ข่าวเย็น อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดชมรายการสด รวมไปถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ